ออกมาฮอดแล้วก็เนี่ย
ครับมาเลยครับ
ความที่ท่านมากัน เออ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆรวมโลกเบิดทุกท่านนะครับเด้อ
ตอบชุดนี้แหละว่าตัว
วันนี้พ่อใหญ่สายมา ตัดชุดอบตครับพี่น้องวันนี้พ่อใหญ่สาย มาหนองคายพี่น้องเด้อมาร้านตัดสูทเอ่อตัดชุดอบตร้านมิเลโนสูทครับพี่น้อง
เจ้าเลย เออเอา คุณแล้วไป
นี่จากนี่แหละ
ครับพ่อใหญ่สายมากับทีมงานหลายคนอยู่ครับพี่น้อง
คุณแล้วเราก็ค่อยทยอยตัวเฮา ถ้าได้เฮ็ดเราเราก็ง่าย
กำลังครับกำลัง
อ่าแต่เป็นก่อน อืม
ก่อนเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายนะครับเด้อกดบักกระดิ่งให้พ่อใหญ่สายนะครับ
ใช่ค่ะ ขอซื้อเลยค่ะ เบอร์โทรนำ
เนาะเนาะ เจ็ดเจ็ดสามแปดศูนย์สามแปด เจ็ดสองเด้อเจ็ด เจ็ด สามแปดศูนย์ สามแปด
กางเกงจะเป็นแบบนี้บ่มีจีบแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นเก่า
ครับ
ถ้าถ้าเหมือนแบบคุณพ่อใส่ตรงนี้จะไม่มีจีบนะคะ
เอาครับ ครับ ครับขอบคุณอยู่กันแล้วครับ
ค่ะลักษณะก็จะเป็นกระบอกแบบนี้เลย
ครับ
ให้ใส่สบายแบบนี้เลยนะคะ
ครับครับครับลงสักหน่อยครับสามบาทบัวบาทครับก็จะประมาณก้อนนี้
ให้กว้างหน่อย อ๋อแต่ไม่ไม่ไม่
กว้างกว่านี้ที่นึงก็ประมาณ
อ๋อไม่ให้แคบเนาะอันนี้มันแคบไป
ครับ ครับไว้แค่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกางเกงก็จะเป็นแขนยาวเลยนะคะ
ได้ก็ลืมไปเนี่ยปิดปากไปเลย
ขออบตกันด้วย
เออปตะวันมาออกบ้านก็บ่ใครไปไหนเนาะ
แม่นมักลืมความชิน
เขาให้เขาสวนตลอดบ่ใครออกมา
คนหัวคน
ไม่เศร้า ใส่คนจำหมูให้คุณ
เออเปลี่ยนเป็น
จำหมูสองสามตัว
เริ่มกินนั่นละ
ลืมข้าวเลย บอก ขอตำแหน่งเนี่ย
บาทห้าบาท
ว่า
บาทห้าเท่าไหร่
เป็นลายสิบเจ็ด
ฮะ
ลายสิบเจ็ด
อะไร ใส่ข้างบน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมานั่งมันก็จะเขียน
เอาเบิ่งสะก่อนจะนอนต้องเผื่อเขียนแล้วมันสับสน ต้องเบิ่งไปสะก่อน ส่วนมากออกไปวัดเขาเขียนเองนะเขียนไปวัด เดี๋ยวว่าไปนานนะ
โอ้ขอบคุณครับผม วันนี้ผมที่จะข่อยนะ บ่อยากติดโต
เต็มที่แล้วบ่คะ
ดีที่ผม สามสิบสี่ครับ
สามสิบเจ็ดครึ่งนะคะ
เหรอหลายใช่ปะ อ๋อ ที่จริงก็ใช่สามสิบสี่เรื่องเดียวสามสิบสี่ครับ
อันนี้มันไม่ใช่เอวจริงๆนะคะ
อ๋ออ๋อ
จ้ะ
ครับ
เป็นเอวเสื้อนะคะ
อ๋อเสี่ยว
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวตาตัดมันมันใส่ไปได้แล้วพุงบ่ผ่านแล้วพุงก็ที่ได้เอาออกมาตั้งไว้ข้างนอกไปแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยว ดีเลย
เห็น นายกว่าถึงหรอ
บ่ครับ
มันเห็นลงมา
เราไปธุระทางอื่นเหรอ
ผู้สร้างมาหอดแต่สอบเหมือนไหนต้องมาสอบ
ก็
เก้าโมงครึ่ง
ผมเคยกัน
โอเคต้องเครื่อง
เมื่อวานก็
โอ้ได้การพวกกันเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานมาสีฟ้ากับปัญหาไปก็มงเต็มๆ นั่งกันเที่ยงเกือบเที่ยงพักกันแยกกันไป
แต่ยังก็มาส่องนี่นะเฮานี่บอกสามคนนี่บอกก่อนหมู่
เนี่ย
มันงง
ปืนมาไป
บ่ผมบ่แรก
บ่
ผมนึกว่าพลาดไปเบิดแล้วนับสองโมงเนาะ
ไปจับหมูให้พ่อใหญ่
อันนี้ L
นี่คือเอวจริงนะคะ
แย่หัวตะเลียว
L จริง
ผมไม่ยากโอ้มาเป็นไป
ถ้าตรงนี้สามสี่ได้ไหมคะ
จับหมูแม่พันธุ์ไปส่งมันสามตัวช่วยสิแล่นแล้วสามรอบ
พอดีครับสามสี่ ถามหาได้รับจุดคัดเฉลี่ยเดียวโอเค
มันบ่งามค่ะ
ครับ ชุดอันนี้ถามครับตัวครับตัวนี้จะบาทครับผม
ถ้าอยู่ในร้านมันจะราคาที่ทีมจะสองร้อย
เอาครับครับครับราคา
แต่งานทีมนี้ไม่รู้ว่าเจ๊กับท่านนายกจะคุยกันยังไงจ้ะ
ครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรคือผมถามภาพรวมภาพรวมเพราะผมจะ
จ้ะ
บอกว่า
มันไปตามทีม
ตัดสองชุดตัดสองชุดครับสองชุดชุดขาวชุดหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะจริง
ก็ พ่อใหญ่สายบอกพี่น้องบอก เอฟ ซี พ่อใหญ่สายเพื่อน
ถ้าให้ใหญ่นี่จะเป็นประมาณเก้านะคะ
ครับของเพื่อนเก็บบ่ครับประมาณตอนนั้น อ๋อพ่อใหญ่เอาไปแล้ว
อันนี้แปดนะคะ
ครับครับเอาแปด
ของเพื่อนแปด
ของมันแปดว่ะ
ค่ะที่ใส่อยู่นี่แปดนะคะแต่ให้ใหญ่ขึ้นเอาใหญ่แค่อีกนิ้วเดียวได้ไหมคะ
ของพ่อใหญ่ ได้ครับได้ครับ
เป็นแปดครึ่งนะคะ
เอาไปครึ่งครับประมาณนั้นแหละ
ละเอียดคักอยู่เลยเนาะ จากช่วงนี้ใช้ช่วงนี้ช่วงนี้ใช้ช่วงนี้ต้อง แต่ก็บ่เป็นสร้างเนาะ
อืมเข้าไปให้เราเนี่ย
อืม
คนมีฝีมือทำอะไรก็คือเหมือนอะไร
จอยได้แต่หามอ้วน
สิได้เฮ็ดเพื่อบ่อยู่ที่
จอยได้แต่หามอ้วนแต่ว่าเป็ดอ่ะ ต้องเพื่อคือผมบอก
สิได้ สิได้เฮ็ดเพื่อซุนี่
แล้วก็บอกคนเพื่อเอาแบบสบายครับ
บ่เพื่อบ่ได้
เพื่อเพื่อเพื่อขยับนิดนึง
มัน เริ่มมันสิพุ่งออกไหม ยังเฮ็ดเพื่อไว้ใช้เข็มขัดเอา
นี่
อันเพื่อไว้ของพวกอ้วนจะได้ผ่าน
จังว่า มันเริ่มอ้วนออกอ้วนออกแล้วค่อยบัดนี้ อ้วนกระพุ้งนี่ ตั้งเป็นตะกี้แต่ก่อนมันก็ออกมาอยู่ คือจังได้นั่งรถไถคนปั้นเนี่ย ขับรถไถหยอกข้างมันพุ่งออก เป็นพุ่งอ่อยๆ
เรียบร้อยนะคะ
ครับขอบคุณครับครับพ่อใหญ่สาย มื้อนี้ก็ มาตัดชุดครับพี่น้องครับทีมงานเพิ่นทีมงานเพิ่นมาน้ำหลายคนนะครับเด้ครับมาครับ ทีมงานเพิ่นมาอบตว่าที่อบตใหม่นำกันครับพี่น้อง มาร้านเพิ่นครับสวัสดีครับ มาร้านเพิ่นมีเรโน่สูตรหนองคายครับพี่น้อง
เอาแล้วบอกว่า
นี่เดี๋ยวครับเด้อบ่ยังไงแล้วครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็เล็กๆน้อยๆครับวันนี้มาตัดชุดอบตครับ
ถ้าราคาหน้าร้านชุดนี้มันจะเป็นราคาที่
ตัดชุดอบตสองชุดครับพี่น้องชุดขาวครับชุด
สามพันสองร้อยนะคะแต่งานทีมเราไม่รู้เจ๊กับท่านนายกคุยกันยังไงนะคะ
จีกากีครับพี่น้อง ไอคลิปนี้ก็ไม่คิดนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งพ่อใหญ่สายนะครับเด้อสวัสดีครับอันนี้เจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่นครับ
จ้ะ ค่ะ